สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะกับ KruNunya นะคะ ก็วันนี้ก็จะขึ้นกันในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะในเรื่องของการคูณ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะเริ่มเรียนกันเลยนะคะ วันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนก็คือการคูณจำนวนที่มี1หลักกับจำนวนที่มีมากกว่า4หลักนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้เนี่ยก็คือให้นักเรียนได้เข้าใจหลักการคูณจำนวนที่มี1หลักกับจำนวนที่มีมากกว่า4หลัก แล้วก็แสดงวิธีการหาผลคูณได้นั่นเองนะคะ จากเมื่อวันเสาร์นะคะที่ครูให้นักเรียนเนี่ยได้กลับไปทบทวนนะคะในเรื่องของการคูณที่ได้เคยเรียนมานะคะกับการท่องสูตรคูณนะคะ ก็วันนี้จะทบทวนให้เล็กน้อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะมาเริ่มกันที่ความหมายของการคูณนะคะ ความหมายของการคูณก็คือการบวกจำนวนที่เท่ากันหลายๆจำนวน สามารถแสดงได้ด้วยการคูณจำนวน2จำนวน คือจำนวนกลุ่มกับจำนวนสิ่งของที่อยู่ในกลุ่ม จำนวนที่ได้จากการคูณจำนวน2จำนวนเข้าด้วยกันเนี่ยเราจะเรียกว่าผลคูณนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูแผนภาพนะคะว่า อธิบายความหมายของการคูณเนี่ยจะเป็นยังไง ครูก็จะมีกระถางดอกไม้นะคะ มี อยู่ทั้งหมด5ใบนะคะ มีกระถางอยู่ทั้งหมด5ใบ ในกระถางแต่ละใบเนี่ยมีจำนวนดอกไม้อยู่2ดอกนะคะ ถ้าครูจะเขียนจำนวนของดอกไม้ทั้งหมดในรูปของการบวกนะคะ ครูก็ต้องเขียนโดยการนำ2นะคะ บวกกันทั้งหมด5ตัวนะคะ แล้วพอเขียนเป็นรูปของการคูณเนี่ยก็จะได้เป็น5คูณด้วย2นะคะ 5ก็คือจำนวนกลุ่ม จำนวนกลุ่มก็คือจำนวนของกระถางใช่ไหมคะ มีทั้งหมด5ใบ ส่วน2เนี่ยก็คือจำนวนสิ่งของที่อยู่ในกลุ่ม ซึ่งก็คือจำนวนของดอกไม้ในแต่ละกระถางนั่นเองนะคะ พอ5คูณด้วย2เนี่ยพอคูณเข้าด้วยกันผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือ10เราจะเรียก10ว่าผลคูณนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างที่เป็นรูปภาพกันอีกนะคะ ครูมีตะกร้านะคะใส่สับปะรดอยู่ทั้งหมด4ใบนะคะ มีตะกร้าอยู่4ใบ ในแต่ละตะกร้าเนี่ยมีสับปะรดอยู่ทั้งหมด3ผลนะคะ ถ้าครูจะเขียนจำนวนสับปะรดนะคะที่อยู่ในรูปของการคูณนะคะ ครูก็จะเขียนโดยการนำ4คูณด้วย3นะคะ ซึ่ง ค่าของ4คูณด้วย3เนี่ยก็จะได้เท่ากับ12นะคะ ซึ่ง12เราเรียกว่าผลคูณนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเลขนะคะ มีจำนวนบวกกันอยู่ทั้งหมด 5 จำนวนนะคะ ซึ่งจำนวนนั้นก็คือ 6 นะคะ ครูจะเขียน 6 ที่บวกกันอยู่ 5 ตัวในรูปของการคูณนะคะ ครูก็จะเขียนได้ว่า 5 คูณด้วย 6 นะคะ 5 คูณด้วย 6 ผลคูณที่ได้นะคะ จาก 5 คูณด้วย 6 ก็จะได้เท่ากับ 30 นะคะ ก็ทบทวนกันไปแล้วนะคะ วันนี้สิ่งที่เราจะเรียนกันก็คือการคูณจำนวนที่มี 1 หลักกับจำนวนที่มีมากกว่า 4 หลักนะคะ การคูณจำนวนที่มี 1 หลักกับจำนวนที่มีมากกว่า 4 หลักเนี่ย เราจะเริ่มคูณจำนวนในหลักหน่วยก่อน แล้วจึงคูณจำนวนในหลักถัดไปทางซ้ายมือตามลำดับนะคะ เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ตัวอย่างที่ 1 นะคะ 21,102 คูณด้วย 4 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ในขั้นแรกเนี่ยเราก็จะเขียน การคูณนะคะ ในแนวตั้งนะคะ เราจะแสดงวิธีทำในแนวตั้ง ขั้นแรกต้องเขียนหลักให้ตรงก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มคิดกัน เมื่อเราเขียนได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะเริ่มคูณจากเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ จากเลขโดดในหลักหน่วย ซึ่งก็คือเลข 2 นะคะ ซึ่งก็คือเลข 2 ก็จะได้เป็น2คูณ4 2คูณ4ได้เท่ากับ 8 ใช่ไหมคะ เราก็จะใส่ 8 ในหลักหน่วย ต่อไปนะคะ ต่อไปเราก็จะ คูณ จากเลขโดดในหลัก 10 นะคะ เลขโดดในหลัก 10 ก็คือเลข 0 ก็จะได้เป็น0คูณ4 0คูณ4ได้เท่ากับ 0 เราก็จะใส่ 0 ในหลัก 10 นะคะ ต่อไปนะคะก็จะคูณจากเลขโดดในหลักร้อยนะคะ ก็คือเลข 1 1คูณ4ก็จะได้เท่ากับ 4 เราก็จะใส่ 4 ในหลักร้อย ขั้นที่ 4 นะคะ ขั้นที่ 4 ก็ต้องใช้เลขโดดในหลักพันนะคะ ก็คือ1คูณ4 1คูณ4เท่ากับ 4 เราก็จะเขียนเลข 4 ในหลักพัน สุดท้ายนะคะในหลักหมื่น ในหลักหมื่นก็คือเลข 2 ก็จะได้เป็น2คูณ4 2คูณ4ได้เท่ากับ 8 นะคะ ก็จะเขียนเลข 8 ในหลักหมื่น เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการคูณจำนวนที่มี 1 หลักกับจำนวนที่มีมากกว่า 4 หลักนะคะ ซึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในตัวอย่างนี้นะคะ ยังไม่มีการทดใช่ไหมคะทีนี้เราจะไปดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ ว่าจะมีการทดหรือไม่ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ 5,594 คูณด้วย 4 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ในข้อนี้นะคะเหมือนเดิมเราก็ทำการ ตั้งนะคะคูณในแนวตั้งเขียนให้หลักตรงกันนะคะ เมื่อเขียนได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ใช้วิธีการเดียวกันนะคะเราก็จะเริ่มคูณจากเลขโดดในหลักหน่วยนะคะก็คือเลข4ก็จะได้เป็น4คูณ4 4คูณ4เท่ากับ16ใช่ไหมคะแต่เราจะใส่แค่เลข6ไว้ในหลักหน่วยแล้วก็ทดเลข1ไว้ที่หลัก10นะคะ ขั้นต่อไปนะคะเราก็จะไปที่ เลขโดดในหลัก10ซึ่งก็คือเลข9นะคะก็จะได้เป็น9คูณ4นะคะ9คูณ4เท่ากับ36นะคะ36บวกกับที่ทด1เอาไว้นะคะก็จะได้เป็น37เราก็จะใส่เลข7ในหลัก10แล้วก็ทด3ไว้ในหลักร้อยนะคะ ต่อไปก็ไปที่เลขโดดในหลักร้อยก็คือเลข5นะคะ5คูณ4 5คูณ4ได้เท่ากับ20นะคะแล้วก็บวกกับอีกที่ทด3เอาไว้ก็จะได้เป็น23เราจะใส่เลข3ในหลักร้อยนะคะแล้วก็ทด2ในหลักพัน ต่อไปนะคะก็จะเป็นเลขโดดในหลักพันนะคะเลขโดดในหลักพันก็คือเลข7นะคะก็จะได้เป็น7คูณ4เท่ากับ28นะคะ28บวกกับที่ทด2เอาไว้ก็จะได้เป็น30เราจะใส่เลข0นะคะในหลักพันแล้วก็ทด3ในหลักหมื่น สุดท้ายนะคะเลขโดดในหลักหมื่นก็คือเลข3นะคะเราก็จะนำ3คูณ4เท่ากับ12บวกกับที่ทด3เอาไว้ก็จะได้เป็น15นะคะเราจะใส่เลข5ในหลักหมื่นและเลข1ในหลักแสน ก็จะได้คำตอบแล้วนะคะเท่ากับ 150,376 นั่นเอง สรุปบทเรียนในวันนี้นะคะสิ่งที่เราเรียนไปนะคะก็คือการคูณจำนวนที่มี1หลักกับจำนวนที่มีมากกว่า4หลักนะคะซึ่งหลักสำคัญนะคะก็คือเราควรที่จะใช้จำนวนที่มีหลายหลักเนี่ยเป็นตัวตั้งนะคะแล้วก็ให้จำนวนที่มีหลักเดียวเนี่ยเป็นตัวคูณนะคะโดยที่เราจะเริ่มคูณในหลักหน่วยก่อนนะคะแล้วก็คูณไปเรื่อยๆในหลักถัดไปทางด้านซ้ายมือนะคะ การบ้านในวันนี้นะคะก็จะให้ทำในแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่ 44 แล้วก็ 45 นะคะมีทั้งหมด นะคะ12 ข้อนะคะแล้วก็มีอีก ข้อที่โยงเส้นนะคะอยู่ข้างล่างนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันสัก1ข้อนะคะ ก็จะเป็นในข้อที่ 1 ข้อแรกนะคะ 13,140 คูณด้วย 5 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เราจะนำจำนวนที่มีหลายหลักนะคะ เป็นตัวตั้งนะคะ เราก็จะเขียนไปเลย เมื่อเราเขียนตั้งคูณได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นแรกเราก็ต้องเริ่มคูณจากหลักหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็น 0 คูณกับ 5 นะคะ 0 คูณกับ 5 ได้ 0 นะคะ 0 คูณอะไรจะได้เท่ากับ 0 เสมอนะคะ ต่อไปนะคะ ก็ไปที่หลัก 10 หลัก 10 เป็นเลข 4 นะคะ เราจะนำ 4 คูณ 5 นะคะ 4 คูณ 5 ได้เท่ากับ 20 นะคะ 20 เราจะใส่ 0 แล้วก็ทดเลข 2 นะคะ ทดเลข 2 ไว้ที่หลักร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเราก็จะไปที่หลักร้อยนะคะ คือเลข 1 เราจะนำ 1 คูณกับ 5 นะคะ 1 คูณ 5 ได้เท่ากับ 5 บวกกับอีกที่ทด 2 เอาไว้ก็จะกลายเป็น 7 ต่อไปนะคะก็คือในหลักพันเลข 3 คูณ 5 นะคะ 3 คูณ 5 ได้เท่ากับ 15 ใส่ 5 ทด 1 นะคะ ใส่ 5 ทด 1 ที่หลักหมื่น เราก็จะนำเลข 1 ในหลักหมื่นนะคะ คูณกับ 5 นะคะ 1 คูณ 5 ก็จะได้เท่ากับ 5 นะคะ 1 คูณอะไรก็จะได้เป็นตัวนั้นนะคะ 1 คูณ 5 ได้ 5 บวกกับอีกที่ทด 1 เอาไว้ก็จะกลายเป็น 6 ข้อนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขีดเส้นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนตอบ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ไปทำต่อนะคะ มีที่แสดงวิธีทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 12 ข้อนะคะ แล้วก็จะมีข้อ2ใหญ่ที่ให้นักเรียนเนี่ยโยงเส้นจับคู่ประโยคสัญลักษณ์กับผลคูณนะคะ โยงให้ถูกต้อง เดี๋ยววันพรุ่งนี้ครูก็จะมาเฉลยนะคะ ทั้งหน้า 44 แล้วก็ 45 ให้ดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ในเรื่องของการคูณจำนวนที่มี1หลักกับจำนวนที่มีมากกว่า 3 หลักนะคะ ก็การบ้านมี 2 หน้านะคะ หน้า 44 กับ 45 นะคะ พรุ่งนี้ครูก็จะมาเฉลยการบ้านให้ดูกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ